สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่าประทับใจอย่างวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นวันตรงกับวันคล้ายวันเกิดของทางบอสนกพงศกรก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะในกลุ่มปิดมีการเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างร่วมอวยพรวันเกิดนะคะให้กับทางบอสนกนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่บอสนกเนี่ยนะคะอายุครบ 29 ปีเต็มนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจดีๆนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ต่างชื่นชมแล้วก็มีการพูดถึงกันแล้วก็ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็มักจะมีการแจ้งคิวตารางงานเนี่ยออกมาอยู่แล้วนะคะว่าในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนี่ยหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมีการไปทำการแสดงที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะคะแล้วก็ในวันที่ 26 พฤศจิกายนก็ได้มีการแจ้งในตารางงานอยู่แล้วนะคะว่าวันที่ 26 เนี่ยนะคะจะมีเป็นคอนเสิร์ตการกุศลในวันเกิดของบอสนกพงศกรนั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นการร่วมทำบุญวันเกิดนะคะแล้วก็ได้รับชมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆก็ต่างรอติดตามกันโดยครั้งนี้นะคะทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์โดยครั้งนี้นะคะทางแฟนเพจก็ได้มีการโพสต์ว่าหน้างานชมฟรีคอนเสิร์ต birthday การกุศลหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมาม่วนนำกันยาวๆไปจัดเต็มคาราเบลพร้อมกับได้บุญในงานคอนเสิร์ตการกุศลวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ชมคอนเสิร์ตการกุศลพร้อมร่วมทำบุญวันเกิดบอสนกพงศกรกลุ่มปิดบัตรราคา 139 บาทรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปทำบุญมอบให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นข้อความนะคะที่ทางบอสนกเนี่ยนะคะได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือสำหรับแฟนๆที่ไปชมที่หน้างานเนี่ยนะคะก็คือสามารถเข้าชมฟรีได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะก็คือมีการแสดงอยู่ที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหคบ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะส่วนแฟนๆที่แบบว่าอยู่ไกลนะคะอยากรับชมเนี่ยก็สามารถรับชมได้นะคะผ่านทางไลฟ์สดกลุ่มปิดก็คือขายบัตรในราคา 139 บาทได้รับชมกันอย่างจุใจเลยนั่นเองนะคะแล้วก็การซื้อบัตรในครั้งนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะได้รับชมความสนุกสนานแล้วนะคะก็ยังถือได้ว่าได้เป็นการทำบุญด้วยนั่นเองนะคะเพราะครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมทำบุญนะคะกับบอสนกพงศกรนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการมาร่วมทำบุญในอายุครบ 29 ปีของทาง บอสนกพงศกรนั่นเองนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ ร่วมทำบุญกันได้ แล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นการสุขสันต์วันเกิดบอสนกพงศกรด้วยนั่นเองนะคะสำหรับบอสของทางคณะหมอลำเสียงวิหค แล้วก็โชว์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันได้ ครั้งนี้ก็รับรองความสนุกเลยนั่นเองนะคะ ก็มารอลุ้นกันว่าแฟนๆหน้าเวทีเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะคะ รวมทั้งแฟนๆในไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมทำบุญนั่นเองนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นั่นเอง ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดต แล้วก็เห็นถึงการพูดถึงด้วยนะคะ ว่างานนี้เนี่ยรับชมฟรีซอดแจ้งเลยนะคะ ก็มารอลุ้นกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ